กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวน 6 ช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน 2 ช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึง 6 ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 จะมีราศีใดกันบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ ราศีแรกนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นั่นก็คือชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายน ชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนหินของคุณ เพราะว่าชาวราศีสิงห์นะคะเพิ่งจะเริ่มต้นเดือน ชาวราศีสิงห์ก็มีรายจ่ายที่รออยู่มากมาย บางท่านมีลูกหลานนะคะ มีบริวาร บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน บางท่านนะคะ มีรายจ่ายรายปีในเรื่องของประกันที่จะต้องจ่าย บางคนนะคะ อาจจะจ่ายนะคะ เงินก้อนนะคะ เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ทำให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็มีความรู้สึกว่าเริ่มต้นเดือนมาก็ค่อนข้างเครียดเรื่องการเงิน แต่โชคยังดีค่ะ ด้วยดาวหลายๆดวงนะคะ ที่ยกย้ายนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยเครียดได้ไม่นานค่ะ เดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการเงิน การเงินที่เคยมีปัญหาจะได้รับความช่วยเหลือ จะมีคนนะคะเข้ามายื่นมือให้ โดยเฉพาะนะคะ คนรอบตัวนะคะ คนรอบตัวนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงคนในครอบครัวนะ อาจจะเป็นหมายถึงคนรอบตัวนะคะ อาจจะมอบงานให้ที่เรามีรายได้เพิ่ม หรือบางคนให้เราหยิบยื่นนะคะ ในเรื่องของเงินทอง ทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยผ่านเดือนพฤษภาคมนี้ไปได้อย่างไม่ยากค่ะ และสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็อย่างที่บอกแหละ โชคลาภนั้นจะมาจากคนนอกทั้งหมด ไม่ว่านะคะ จะเป็นการที่เราเนี่ยอาจจะให้คนขายลอตเตอรี่ดึงลอตเตอรี่ให้ก็ได้ หรืออาจจะได้รับการบอกเลขนะคะ จากคนรอบตัวอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือแม้กระทั่งคนไม่รู้จัก ชาวราศีสิงห์ก็ยังสามารถที่จะมีโชค พอพวกเขาเหล่านั้นได้ไม่จำกัดว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภและการเงินของชาวราศีสิงห์เน้นเลยนะในช่วงนี้นะให้ทำบุญนะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์มูลนิธิสถาบันที่เกี่ยวข้องกับคนป่วยต่างๆจะช่วยให้ชาวราศีสิงห์ผ่านปัญหาเรื่องการเงินไปได้ค่ะ ราศีที่2นะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่2พฤษภาคม 2568 นั่นก็คือชาวราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาคมถึง15มกราคมชาวราศีธนูนะคะเป็นอีกหนึ่งราศีนะที่อาจจะกำลังนะคะรอนะดาวบางดวงนะคะที่ยกย้ายซึ่งดาวนี้อาจจะส่งผลให้ชาวราศีธนูเนี่ยมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วง15วันแรกของเดือนพฤษภาคมแต่หลังจากนั้นนะคะจะเริ่มนะคะมีเงินไหลมาเทมา ใครคิดที่จะขายทรัพย์สินเนาะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ไม่ได้ รีบร้อนอะไร นะคะก็ยังสามารถที่จะรอได้แต่ถ้าใครรีบร้อนก็สามารถที่จะขายในราคาที่ต่ำกว่าที่ตัวเองคาดหวังไว้ได้เพราะราคาที่ต่ำกว่าที่ชาวราศีธนูคาดหวังก็ไม่ได้ถือว่าขาดทุนเนาะแต่อาจจะมีส่วนเงินเหลือน้อยหน่อยแค่นั้นดังนั้นเรื่องการเงินนะคะพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เราต้องพึ่งพาจากตัวเราพึ่งพาจากทรัพย์สมบัติเราดังนั้นชาวราศีธนูมีโอกาสนะคะที่เอาทรัพย์สินเนี่ยไปเล่นแร่แปรธาตุเอาไปรีไฟแนนซ์เอาไปเข้านะคะ จำนองกับธนาคารเอาไปเป็นตัวหลักประกันเพื่อที่จะหมุนเวียนนะคะเปลี่ยนเป็นเงินออกมาได้เช่นเดียวกัน และสำหรับเรื่องการเงินนะคะของชาวราศีธนูเนี่ยก็ยังถือว่าตึงๆอยู่นะยังไม่ไหลลื่นเท่าที่ควรการเสี่ยงโชคของชาวราศีธนูในช่วงนี้จะเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับ เลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเช่นเบอร์โทรศัพท์มือถือเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถการเสี่ยงโชคให้ยึดกับเพศตรงข้ามเป็นหลักเสี่ยงโชคกับเพศตรงข้ามรับรองรวยค่ะการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีธนูช่วงนี้นะชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะขาดในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิลองนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิดูนะคะและนะคะสิ่งที่เคยติดขัดอะไรที่เราคิดไม่ออกอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้จะเจอทางออกนั่นเอง ราศีที่3ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่2พฤษภาคม 2568 นั่นก็คือชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคม ชาวราศีกุมเป็นอีกหนึ่งราศีนะที่อาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงถือว่าหนักที่สุดเพราะว่า จะมีดาวนะคะย้ายออกไปจากราศีกุมในเดือนนี้และมีดาวที่เราต้องรับเข้ามาในราศีกุมในเดือนนี้เช่นเดียวกันถือว่าเป็นดาวใหญ่ทั้งคู่ทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยจะนะคะมีในเรื่องของเขาเรียกว่า แรงเหวี่ยงในเรื่องของการเงินดังนั้นในช่วงนี้ชาวราศีกุมถ้าตัดสินใจดีคิดดีทำดีซื่อสัตย์คือมีโอกาสรวยเลยแต่ถ้าเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะคิดไม่ดีทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรงมันอาจจะมีประเภทว่ามีรายจ่ายที่มันคาดไม่ถึงเข้ามาดังนั้นชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่เอาตรงๆธาตุลมเนี่ยทำงานรุนแรงที่สุดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์บวกๆคือโอกาสที่มันจะได้มันได้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้เลยเนี่ยมันอาจจะเสียไปก่อนแล้วยังไงเดือนนี้ก็ได้คืนกลับมาเช่นเดียวกันในเรื่องของโชคลาภใครที่ผ่านมาเนี่ยเสี่ยงโชคเท่าไรไม่เคยถูกเสียตลอดเดือนพฤษภามีโอกาสที่จะมีโชคเลขก็เอาเลขที่อยู่ในใจของคุณนี่แหละซื้อก็ซื้อหาคนเดิมนี่แหละมีโอกาสถูกแน่นอนและนะคะการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงนี้อยากให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพผ้าขาวห่อศพดีที่สุดค่ะ ราศีที่4นะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่2พฤษภาคม 2568 นั่นก็คือชาวราศีมีนหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มีนาคมถึง15เมษายนชาวราศีมีนก็เหมือนกันเป็นเหมือนราศีกุมเลยมันมีดาว2ดวงที่แลกกันอยู่มีดาวดวงหนึ่งออกจากราศีมีนและต้องรับดาวดวงหนึ่งเข้ามาในราศีมีนแต่ราศีมีนจะแตกต่างจากราศีกุมราศีกุมถือว่าจะเป็นผลประโยชน์บวกๆแต่ราศีมีนจะเรียกได้ว่าได้เงินเก่าประเภทว่าอาจจะได้หนี้เก่าคืนจากคนรอบตัวใครที่ติดหนี้ชาวราศีมีนไปทวงช่วงนี้ได้คืนหรือจะได้เงินเก่าๆเป็นเงินที่เราอาจจะตั้งใจไว้เก็บออมไว้แล้วมันถึงเวลาต้องจ่ายดังนั้นเงินส่วนใหญ่ของชาวราศีมีนจะเป็นเงินที่มันเป็นส่วนของเราและเราควรจะได้กลับมามันจะไม่มีเงินใหม่เข้ามาแต่ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่และสำหรับในเรื่องโชคลาภต้องบอกเลยชาวราศีมีนเนี่ยอย่าไปทำอะไรที่มันขัดลาภขัดโชคบางคนแบบเฮ้ยเราไปเขาเรียกว่าอะไรนะ จับฉลาก รางวัลอื่นไปจับฉลากแบบมีงานอะไรเราไปจับฉลากพอเราได้รางวัลตรงนั้นละเราเสี่ยงโชคก็ไม่ได้นะคะดังนั้นใครจะเสี่ยงโชคชาวราศีมีนอย่าไปแลกโชคอย่างอื่นนะคะไม่ฉะนั้นโชคจากการเสี่ยงที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยจะเลื่อนออกไปการทำบุญของชาวราศีมีนเน้นนะการทำบุญไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนก็ได้การทำบุญหยอดกล่องบริจาคนะคะแล้วก็ถ้าทำบุญอะไรก็ตามอย่าลืมกรวดน้ำจะเป็นกรวดน้ำแห้งหรือกรวดน้ำเปียกก็ได้ ราศีที่5นะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่2พฤษภาคม 2568 นั่นก็คือชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16กรกฎาคมถึง15สิงหาคม ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่ต้องพูดได้เลยนะว่าที่ผ่านมาการเงินเนี่ยพลิกผันที่สุดละ คือเดี๋ยวเสียเงินอยู่ๆเสียเงิน อยู่ๆอยู่เฉยๆก็มีคนเอาเงินมาให้คือดังนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยเงินมันจะหมุนเวียนเข้ามือซ้ายออกมือขวาเข้ามือขวาออกมือซ้ายวนอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เหลือเก็บชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องดึงเงินมาเก็บไว้นะคะรีบเก็บไว้อย่าไปแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีก 2-3 วันค่อยไปเก็บไม่เอาเก็บตอนนี้เลยเพราะเงินจะผ่านมือเนี่ยเยอะมากและผ่านมาและผ่านไปนะเก็บยากดังนั้นเงินผ่านมือเยอะเราต้องเก็บให้ได้เยอะส่วนเรื่องโชคลาภชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากเลขเดิมๆเลขเก่าๆและรอบนี้เพศชายจะนำพาโชคลาภให้การทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของชาวราศีกรกฎอยากให้ชาวราศีกรกฎนะ ถ้ามีโอกาสลองไป search หาดูนะคะการทำบุญเลี้ยงอาหารนะคะเด็กด้อยโอกาสเลี้ยงอาหารคนพิการหรือใครเนี่ยเขาจะไปออกโรงทานแจกข้าวแจกขนมแจกอะไรอย่างเงี้ยเราไปร่วมด้วยหรือไปร่วมบุญจะดีที่สุด ราศีที่6ราศีสุดท้ายนะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสเก็บจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่2พฤษภาคม 2568 นั่นก็คือชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16ตุลาคมถึง15พฤศจิกายนชาวราศีตุลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งราศีนะที่แบบเหมือนกับว่าจะดีจะดีจะดีมาบางคนจะดีจะดีมาหลายหลายเฮือกแล้วเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งสุดท้ายแบบเจอไม้กั้นตลอด ตอนนี้มันจะเริ่มวิ่งละเพราะว่าดวงของชาวราศีตุลเนี่ยจริงๆมันมีการโยกมันมีการกระทบของราศีข้างเคียงกันค่อนข้างเยอะมันเลยทำอะไรให้ดีไม่สุดดังนั้นเนี่ยเด่นเรื่องอะไรไม่ได้เด่นเรื่องการได้เงินจากคนรอบข้างนะชาวราศีตุลช่วงนี้เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคดังนั้นหลับตาเสี่ยงฝันก็เสี่ยงได้เอาความฝันมาเสี่ยงชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะถูกแต่ชาวราศีตุลทำบุญนิดนึงอาจจะทำบุญนะคะบริจาคของเช่นบริจาคสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วบริจาคหนังสือบริจาคเสื้อผ้าบริจาคเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านก็จะดีค่ะ และนี่ก็คือ6ราศีนะคะที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่2พฤษภาคม 2568 อีก6ราศีที่เหลือนะคะสามารถที่จะนะคะย้อนลงไปดูค่ะในรหัสเลขรหัสรวยของชาว12ราศีได้ในคลิปก่อนหน้านี้ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียร์ควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้